สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลตำเล่าอาจารย์ทันแหลกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมีเสียงพัดลมแน่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องฮ้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะแนวทางหลักร้อยบนลาวมื้อนี้เนาะจ้ะเน้น3รอง8นะคะสำหรับแนวทางของ @KE เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งบัดที่นี่เด่นเหนือใต้นะคะเด่นเหนือใต้อยู่ที่เด่น9เด่น9รอง0เนาะค่ะเพิ่นเน้น9เนาะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเพิ่นเด่น4กับ3มา4เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า0กับ9แต่ว่ายายไพ่มัก0ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนนะจ้ะ เพิ่นเน้น43 48 83และ88เนาะค่ะแอดก่อนเนาะชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเด้อพี่น้องคันตัวเลขหลายยายไพ่ก็จะอ่านแต่ตัวเน้นให้เนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาวาสันเด่นข้างเทิงพี่น้องสำหรับแนวทางคนไทยหัวใจสิงเนาะ งวดที่แล้ว567มา7กับ5เนาะงวดนี้789ว่าสันพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวัยรุ่นสวนมะพร้าวเด่น5กับ1ฟาดไปหา1 5091ว่าสันพี่น้องเนาะต่อไปมื้อนี้แนวทางตามเล่าแอดมาหน่อยบ่มากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอันนั้นยายไพ่ก็หามาให้เต็มที่แล้วเนาะค่ะย่านมันค่ำก็เลยฝ่าวลงให้เนาะแนวทางตำเล่าลุงเน่นบอกว่ามื้อนี้เด่น3กับ6 630 620 346เนาะจ้ะ20 23 26 30 36และ46ถ้าเป็นเบิ่นกะ33นะคะต่อไปเลยจ้า วัดใจแขนแขนหนุ่มราชเทวีเนาะพี่น้องเนาะ43 48 83และ88งบหน่อยจัดไปชุดเต็มแคปหน้าจอ3ตัวสำหรับแนวทางของแอดหนุ่มราชเทวีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเสี้ยนรุ่นว่าสันพี่น้องเพิ่นบอกว่าเด่น7กับ8มี17 27 37 47 82 83และ47นะคะ3ตัวแคปหน้าจอสำหรับอันนี้ตำเล่ามือนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เป็นแนวทางของตะวันทอแสงนะเพิ่นบ่มีซื้อแต่ว่าอย่าไปจำอาศัยจำจนลืมแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เด่น4 <laughs> เด่น1กับ9เนาะค่ะ14 17 19 49 64 69 90 97และ99มีแถม63กับ38นะคะเพิ่นน่าจะเด่น7กับ8อะเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเขา เพิ่นเข้าอีหยังเนี่ย5048พะนะเพิ่นให้นะเข้า5047เนาะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น619 639 919 939นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องค่ะอะไรเนาะนี่เนาะโค้งสุดท้ายเพิ่นบอกว่าเน้นเม็ดเดียวแข็งๆคือ73มาสั่นเนาะมาเบิ่งค่ะหนุ่มสุพรรณมาแล้วพี่น้องค่ะหนุ่มสุพรรณเด่น7และ8เนาะ72 73 74 82 83และ84มักตัวใดว่ากันไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเก่าเงินเก่าทองเม็ดเดียว069นะคะต่อไปเลยจ้าแอดวันชัยบอกว่าเลข3ตัวไม่รวมเบิ้ลว่าสั่นพี่น้องจ้าเอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะเนาะรวม10ชุด3ตัว10ชุด2ตัว10ชุดไม่รวมเบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อนะคะพี่น้องแนวทางของแอดวันชัยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นแนวทางของแอดแวนเนาะมื้อนี้ฟาดไปที่6ได้อพี่น้องเนาะค่ะ62มาสั้นจัดไป64 63 61 362สำหรับแนวทางของแอดแวนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสูตรเต็มเพิ่นได้บาทพี่น้องคะเลขเด่นงวดนี้31กค67 789เสียงรถไฟดังพี่น้องปูนปูนว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเอามาเบิ่งชุดเต็มมี2ตัวและ3ตัวแคปหน้าจอคนไทยหัวใจสิงนะคะเฮียนยายไพอยู่ไกลทางรถไฟเนาะพี่น้องวงเวียนใหญ่มหาไส้นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเซียนพยัคฆ์เนาะเด่น6กับ8 3ตัวอยู่ที่285 62 63 64 65 82 83 84และ85แนวทางเซียนพยัคฆ์เนาะต่อไปเลยจ้าแอดแลนโบเนาะพี่น้องเด่น789นะคะถ้าเบิ่งกัน77 88 99ชุดเต็มให้พี่น้องแคปหน้าจอเลยสำหรับแนวทางของแอดแลนโบเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเก่าเงินเก่าทองเนาะพี่น้องเด่น0กับ6เพิ่นฟาด0นะคะเพิ่นบอกว่า6996 6886นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเพื่อนบ้านว่าซั่นพี่น้องขนมลาวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่น9กับ0นะคะเป็นแนวทางของแอดฟินนิกเนาะพี่น้องนะคะบ่มีซื้อดอกแก้ไพ่อาศัยจำเอาเนาะค่ะ91 92 94 01 03และ09 64 92เนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าเป็นแนวทางของยายไพ่เด้อยายไพ่เน้นมื้อนี้ยายไพ่เด่นมัก0 0กับ3นี่แหละพี่น้องตัวใดตัวหนึ่งเหมือนงวดที่แล้วเอาอะไรเนาะเนี่ยงวดที่แล้วเด่น3กับเด่น2กับ4มา4เนาะจ้ะงวดนี้เด่น3กับ0ตัวใดจะมาเนาะยายไพ่เน้นไปที่03 30 60กับ60กับ63เป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของยายไพ่มื้อนี้โอ้ยอะไรเนาะนี่เนาะขอความแจ้งเตือนขึ้นมาหลายแดนก็คนสูตรพี่น้องค่ะอ่ะเลขเด่นแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะคนเพิ่นเด่น8กับ0นะจ๊ะหลักหน่วยหลัก10โอ้ยอะไรเนาะนี่เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนค้อนหวันหน่อยค้อนหวันเนาะจ้าเด่นบนล่างเนาะ3ตัวพี่น้องแคปหน้าจอ2ตัวยายไพ่จะอ่านให้เนาะ85 82 91 95และ92นะคะอย่าลืมกลับนำเด้อพะนะ ต่อไปเลยจ้าแอดมี มื้อนั้นยายไพ่หาแอดมีบ่พอว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่ายายไพ่เจ้าคือบ่แอดมีมาลงพะนะมื้อนี้แอดมีมาแล้วเด่น8เนาะค่ะ81 88 89 19 89 81นะจ๊ะสำหรับแนวทางแอดมีเนาะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าถ้าวันลาวมื้อนี้ออก12คงสิได้กินกาแฟว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าถ้าบ่ออกก็สิได้จวดไม้หน้าสามแล้วว่าสั่นพี่น้องเอา12จัดไปค่ะต่อไปแล้วจ้านี่เป็นแนวทางที่ท่าตะโกเนาะเด่นบนล่างอยู่ที่8กับ9ว่าสั่นเพิ่นอาจจะเน้น9หลัก9เนาะ90 91 92และ95เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า แนวทางของแอด บักหำหน่อยนะคะพี่น้องเด่น1ฟาด14ตัวเดียวแก่นๆโอ้ยยายไผมักแท้เด้อพี่น้อง14งวดที่แล้วเป็นเลขฝันเนาะ14778ว่าสั่นเพิ่นว่าเลขวินเนาะต่อไปเลยจ้าแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวาราพรนี่ล่ะพี่น้องเด่น7กับ8 74 75 76 84 85และ86สำหรับแนวทางแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางแอดบอลมหาเฮงว่าสั่นเพิ่นว่าเน้น3กับ5ลากไป3 5ว่าสั่น4053เอางวดที่แล้วตอนนี้พี่น้อง คือเอางวดที่แล้วมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งหน่อยเดี๋ยวพี่น้องถามหาได้ปะเนาะมาเบิ่งค่ะอาจารย์กรกาฬสินธุ์แล้วว่าแนวนี้แหละอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าเด่น0ในมื้อนี้เอาเด่น0คือกันกับยายไพ่อยู่เด้พี่น้องค่ะ01 02 03 04และ05 02 03 203เพิ่นเน้น03คือกันกับยายไพ่เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า เบิดละบ่พี่น้องนะคะยังบ่เบิดเอ็ดรัชนกบ่ทันได้มาว่าซั่นเพิ่นว่าเอามาเบิ่งค่ะแนวทางของเอ็ดรัชนกยายไพ่เอาแนวทางเอรัชนกมาให้นะคะบ่ว่าแต่สิลงเพจลง YouTube นะคะพี่น้องยายไพ่บ่เคยเอ่ยบอกว่าอันนี้เป็นแนวทางของยายไพ่เองบ่เคยว่าเนาะพี่น้องเนาะถ้าอันไหนเป็นของยายไพ่หรือว่าอันใดเป็นของอาจารย์ท่านใดยายไพ่ก็จะบอกซื่อนอกจากว่ายายไพ่สิบ่ฮู้จักนะคะพี่น้องทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ ยายไพ่บ่เคยบอกว่าเฮ้ยเอรัชนกนี่บ่บอกชื่อเพิ่นแต่ว่าอันนี้เป็นแนวทางของยายไพ่เด้อไม่ใช่นะถ้าเป็นเอรัชนกก็สิบอกว่าของเอรัชนกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทุกคนนะคะทุกคนที่หาแนวทางเอาของทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะไปลงคือกันเหมือนกันกับยายไพ่เนาะค่ะแบบนี้ทุกกันเนาะค่ะเนาะ บอกไปซื้อแล้วพี่น้องก็เจ้าได้ยายไพ่ก็เลยบอกให้ฟังมาเบิ่ง4ตัวเอรัชนก5027 5029 9027 902 9029เนาะจ้ะเด่นที่สุดคือ90กับ50เนาะจ้ะ2ตัว0 3ตัว027 029 079 059 พี่น้องอย่าลืม อย่าลืมนะคะ 4 โตบนเพิ่นนะพี่น้อง 4 โตบนเพิ่น 27 29 79 และ 59 เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อ เพิ่นเน้นมาแค่ 29 เพิ่นเน้นแค่ 0 เพิ่นเน้นแต่ตัวล่างมาให้เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนี่ 09 กับ 50 นี่นะคะนะ ต่อไปเลยจ้า เบิดเท่านี้แหละพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง กะขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า